ครับผมเริ่มเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะบะอ์ บิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมะอัลฮิมนีรุชดีวะกินีชัรนัฟซีอัลลอฮุมะยัสซิรวะลาตุอัสซิร วันนี้เรา ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับผมยังหัวข้อเดิมอยู่นะเพราะว่า ผมครั้งที่แล้วอ่านได้ ไม่จบนะเพราะว่าเนื้อหามันยาวพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต่อกันประเด็นเดิมนะครับที่เขาขึ้นหัวข้อว่าอัลอิบาดะตุลวาริดะตุอะลาวุจูฮินมุตะนะวิอะห์ อิบาดะห์ต่างๆที่มันมีปรากฏหลักฐาน ในรูปแบบที่หลากหลายนะ ตะฟะลุอะลาญะมีอิวุจูฮิฮาฟีเอากาตินมุคตะลิฟะห์ให้เรา ปฏิบัติทุก รูปแบบของมันในเวลาที่แตกต่างกันก็คือทำอย่างนี้ทีนึงทำอย่างนี้ทีนึงแล้วก็ทำอย่างนี้อีกทีนึงให้มันสลับกันไปอย่างที่เราได้เคยพูดมานะ วันนี้ก็ต่อเลยนะเขาบอกว่า อิซาอะลิมตะฮาซาฟะอะลัมอันนะฮาซิลอิบาดาติ อานี อัลลตีวะรดัตอะลาวุจูฮินมุตะนะวิอะห์ลาตัคลุมินอิฮดาฮาละตัยนิเขาบอกเมื่อเราทราบเช่นนี้แล้วนะครับ ดังนั้นจงพึงทราบเถิดว่าอิบาดะห์เหล่านี้นะหมายถึงอิบาดะห์ที่ ปรากฏรูปแบบที่หลากหลายแบบเนี้ยมันก็จะมี
ไม่ต้อง มีไมค์ปิดไมโครโฟนให้ด้วย
มัน หนึ่งในสองอย่างนะครับมันมีความเป็นไปได้ หนึ่งในสองอย่างนะครับ อิมมาอัน ยูซาวะฟิอลุญะมีอิวุจูฮิฮาฟีวักตินวาฮิดอันที่หนึ่งก็คือ เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ทุกรูปแบบเลย ในเวลาเดียวกัน บิฮัยตุลาตะตะนาฟามะบะดิฮาลาจุมิอัตกุลลุฮาฟีฟิอลินเอาวักตินวาฮิดโดยที่ มันจะไม่ ขัดแย้งกันนะคือแต่ละส่วนแต่ละวิธีการของมันเนี่ยจะไม่ขัดแย้งซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าเรารวบรวมทั้งหมดนะในการปฏิบัติครั้งเดียวหรือในการปฏิบัติในเวลาเดียวนะครับ วะอิมมาอัลลายุซาวะซาลิกนะอันที่สองก็คือความเป็นไปได้ทางหนึ่งก็คือ มันไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้นนะครับ ถ้าหากว่า มันมีความเป็นไปได้นะหรือถ้าเราสามารถที่จะรวบรวม ทุกวิธีการหรือทุกอันเลยเนี่ยนะไว้ในการปฏิบัติเดียวหรือในเวลาเดียว เมื่อนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรที่เราจะ กระทำทั้งหมดเลยในเวลาเดียวนะครับ ถ้าสามารถรวมกันได้ในเวลาเดียวหรือในครั้งเดียวเนี่ย ก็ให้เราทำไปเลยนะในเวลาเดียวกันเลยเช่น อัลการุรุกัว กะอัลการิรุกัววัสสุญูดเช่น ซิกรุลลอฮ์ต่างๆที่อยู่ในรุกัว แล้วก็ซิกรุลลอฮ์ต่างๆที่อยู่ในสุญูดนะ ถ้าสมมุติว่าเราละหมาดคนเดียวแล้วก็สามารถละหมาดยาวๆ หรือในบางเวลาที่อิหม่ามเขาอ่านยาว เวลาอ่านยาวแล้วเนี่ยรุกัวก็ต้องยาวสุญูดก็ต้องยาวเขาก็อาจจะรวบไปครับหลายๆซิกรุลลอฮ์ที่มีตัวบทหลักฐานนั้น ไว้ด้วยกันนะครับ เช่นอะไรซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมนะแล้วก็อะไรครับซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมสามครั้งแล้วก็อะไร ซุบบูฮุนกุดดูสร็อบบุลมะลาอิกะติวัรรูฮ์นะ ก็ว่าต่อไปในสุญูดก็เหมือนกันครับ วะอินกานะญัมอุฮาฟีฟิอลินเอาวักตินวะลา ยะญูซฟะอินนานา นุฟริดุฮาแต่ถ้าหากว่า ไม่สามารถที่จะรวบรวมในเวลาเดียวกันได้ เมื่อนั้นไม่อนุญาตให้เรารวมแล้วก็ ให้เราแยกนะเป็นเอกเทศแต่ละอันนะ ฟะนัฟอะลูฮาซิฮิลอิบาดะติ ฟะนัฟอะลูฮาซิฮิลอิบาดะตะอะลาซิฟาติฮามุตะนะวิอะห์เพราะฉะนั้นเราก็จะทำอิบาดะห์ประเภทนี้เนี่ยตาม รูปแบบและวิธีการที่หลากหลายของมันใน การปฏิบัติในหลายๆครั้งและก็ในหลายๆเวลาที่แตกต่างหลากหลายกันไป เช่นการอาซานการอิกอมะห์ ซึ่งจะได้มีรายละเอียดตามมานะอินชาอัลลอฮฺตะอาลา ก็คืออาซานอาจจะมีหลายรูปแบบไม่อนุญาตให้เราอาซานทีเดียวทั้งสองแบบเลยนะ หรือไม่อนุญาตให้เราอิกอมะห์ทีเดียวทั้งสองแบบเลยนะ อิซาอะลิมตะฮาซา ฟะอิลัลฟุรูอฮัตตาตัตตะดิฮิลกออิดะห์เมื่อเราทราบเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็ไป ดูในรายละเอียดนะกันอีกทีหนึ่งเพื่อที่กฎเกณฑ์ข้อนี้เนี่ยจะได้กระจ่างยิ่งขึ้น แล้วก็เพื่อที่ความคลุมเครือนั้นจะได้สูญสลายหายไปว่ากูลเพราะฉะนั้น ฉันขอขยายความว่ามินฮาเช่น อาซาน เพราะว่าอิบาดะตุนวรดัตบิซิฟะตัยนิลาซาลิซะฮุละฮา เช่นเรื่องของการอาซานอาซานเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่ปรากฏ หลักฐานมีสองแบบด้วยกัน สองแบบด้วยกันไม่มีแบบที่สาม แบบแรกเนี่ยเรียกว่าอาซานบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ แบบที่สองเนี่ยเรียกว่าอาซานอบีมะฮซูเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คืออิกอมะห์ อิกอมะห์ก็เหมือนกันเป็นอิบาดะห์ที่มีปรากฏหลักฐานสองแบบ ก็คือ อิกอมะห์ของบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก็คืออะไรครับอาซาน ท่อนละ ครั้งเดียวนะเป็นขี้เป็นเลขขี้ยกเว้นตักบีรกับอิกอมะห์ ก็คือยกเว้นคำว่า กอดกอมาติสซอลานะครับ แล้วก็อิกอมะห์แบบนี้ก็เป็นอิกอมะห์ที่ มัชฮูเราะห์วะฮิยะลอิกอมะตุลมัชฮูเราะห์ซึ่งเป็นอิกอมะห์ที่ เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่พวกเราในประเทศนี้นะ อันนี้เขาว่าประเทศเหล่านี้ของพวกเขาเนี่ยหมายถึงในประเทศอ่าวอาหรับนะครับหรือที่บ้านเราเรียกว่าอ่าวเปอร์เซียนะ ซาดะฮัลลอฮุชะรอฟันวะริฟะห์นะ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเพิ่มเกียรติและความสูงส่งให้กับประเทศนี้ด้วยเขาก็ขอดุอาให้กับประเทศของเขานะ อิกอมะห์ อีก อิกอมะห์อันหนึ่งก็คืออิกอมะห์ของอบีมะฮซูเราะห์ ซึ่งก็คือเหมือนกับอาซานของบิลาลเป๊ะเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่อาซาน ด้วยกับอาซานของบิลาล ก็มีสุนนะให้เขาอิกอมะห์ด้วยกับอิกอมะห์ของบิลาลเช่นเดียวกัน แล้วก็ใครที่อาซานด้วยกับอาซานของอบูมะฮซูเราะห์ก็มีสุนนะให้เขาอิกอมะห์ด้วยกับอิกอมะห์ของอบูมะฮซูเราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำ แบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือคำแนะนำของเขานะครับเจ้าของหนังสือนี้คือเชควะลิดบินรอชิดอัสซุไอดานนะแต่ถ้าหากว่า เอามาใช้กับบ้านเราเนี่ยคงไม่ได้นะเพราะว่า นอกจากว่าจะต้องอธิบายให้คนในมุเกมเข้าใจซะก่อน ไม่งั้นจะเกิดฟิตนะห์แน่นะครับเพราะคนไม่เคยรู้มาก่อนครับเพราะคนถ้าเขาไม่รู้จักเนี่ยเราไปทำอะไรแปลกๆเขาจะมองว่าแผลงๆหรือเขาอาจจะกล่าวหาเราว่า ทำในสิ่งที่ค้านกับกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เลยก็ได้เพราะพวกเขาเองอาจจะไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คือในกรณีของอะไรครับ ในถิ่นที่มีความรู้มีความเข้าใจก็อาจจะทำแบบนี้ได้นะครับ ต่อไป อีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ วิธีการตะวัรรุก ในตะชะฮุดครั้งสุดท้ายในละหมาดที่มีอะไรครับ ตะชะฮุดสองครั้ง ซึ่งตะชะฮุดครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็มีปรากฏ3รูปแบบด้วยกัน เรื่องตะชะฮุดเนี่ยอาจจะทำได้นะเพราะเป็นเรื่องของตัวใครตัวมันนะครับไม่ใช่เรื่องของมวลรวมเหมือนกับ อิกอมะห์หรืออาซานนะครับ มี3รูปแบบนะเขาบอกว่าวิธีการตะวัรรุกในตะชะฮุดครั้งสุดท้ายในละหมาดที่มีตะชะฮุด2ครั้งซึ่งถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่มีปรากฏอยู่3รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่1ก็คือ ตั้ง เท้าขวานะครับ ตั้งเท้าขวาหมายความว่าไงครับก็คือเอานิ้วเท้ายันพื้นนะครับตั้งเท้าขวาแล้วก็เอาเท้าซ้ายเนี่ยออกมา ใต้อะไรครับใต้ น่อง ขวานะครับ ก็คือใต้ขาขวานั่นแหละนะแล้วก็นั่งบนก้นนะครับ ทันไหมครับใครไม่ทันจดตามเลยจดตามเลยนะครับวิธีแรกก็คืออะไรครับตั้งเท้าขวา แล้วก็เอาเท้าซ้ายออกมาแนบพื้นแล้วก็เท้าซ้ายนั้นอยู่ใต้ อะไรครับใต้ขาขวาแล้วก็นั่งอะไรครับนั่งบนก้นนะนั่งบนก้นนะครับ ก็คือเอาก้นแนบกับพื้นนะครับ ก็คือใช้ก้นนั่งนะครับ อันที่สอง ก็คือ เอา เท้าขวาฟัรชุนยุมนา เท้าขวาราบไปกับพื้นนะ อันแรกเนี่ยตั้งนะแต่อันที่สองเนี่ยราบเท้าขวาเนี่ยนอนราบไปกับพื้น แล้วก็เอา เท้าซ้ายนั้นออกมาอยู่ระหว่าง ขาอ่อนกับน่องนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างอะไรครับขาอ่อนกับน่องข้างขวานะครับ จินตนาการออกไหมครับ วิธีที่สาม เขาบอกว่าเฮียกัสซิฟะติลอูลาเหมือนวิธีแรกลากินมาฟัรชิลยุมนาแต่ว่าข้างขวาเนี่ยให้ราบไปกับพื้นนะ ไม่ต้องตั้งนะ วะกุลลุฮาซะบะตัตบิอะดิลละตินซอฮีฮะ แล้วก็ทุกวิธีการเนี่ยมีหลักฐานที่ซอฮีฮะทั้งหมดเลย ومن السنة أن نفعل الصفة الأولى في صلاة والثانية في صلاة أخرى والثالثة في صلاة أخرى وهكذا والله أعلم เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เพราะฉะนั้นจึงเป็นอะไรเป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานั้นกระทำวิธีการแรกในเวลาละหมาดครั้งหนึ่ง ในการละหมาดครั้งหนึ่งแล้วก็ทำวิธีที่สองในการละหมาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำวิธีที่สามในละหมาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบนี้แหละนะวัลลอฮุอะลัมนะ ต่อไปมินฮาศอลาตุลคอฟอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับการละหมาดในยามหวาดผวาในยามหวาดกลัวในที่นี้หมายถึงการละหมาดในยามศึกสงครามนะ ฟะกัดวะรดัตอะลาวุจูฮินมุคตะลิฟะซึ่งมีปรากฏหลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็สุนนะห์ก็คือให้เราปฏิบัติทุกรูปแบบ ใน เวลาที่แตกต่างกันไปก็คือทำแบบนี้ครั้งหนึ่งทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งรายละเอียดวิธีการต่างๆนั้นรูปแบบต่างๆนั้นก็จะอยู่ในหนังสือหาได้ในหนังสือหะดีษนะครับ ซึ่งเราคงไม่เจาะลึกนะเพราะว่าเราไม่ได้ อยู่ในภาวะศึกสงครามนะครับ อินชาอัลลอฮ์เมื่อใดที่มีสงครามแล้วเราต้องละหมาดแบบนี้เราก็ค่อยไป ศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมานาซิกุลฮัจญ์นะครับ มานาซิกุลฮัจญ์เนี่ยก็คืออะไรครับรูปแบบของการทำฮัจญ์เนี่ยก็จะมีอะไรครับชนิดอิฟรอดนะ ชนิดตะมัตตุชนิดกิรอนนะครับ อิฟรอดก็แปลว่าเดี่ยวก็คือฮัจญ์ได้ฮัจญ์อย่างเดียว ตะมัตตุก็แปลว่าเพลิดเพลินนะ สุขสำราญ เพราะว่าอะไรครับเป็นฮัจญ์ที่ ทำอุมเราะห์นำไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ เปลื้องอุมเราะห์แล้วก็กลับมาเป็นใช้ชีวิตตามปกติมีความสุขสำราญตามปกติไม่ต้องติดยึดกับกฎเกณฑ์ข้อห้ามระหว่างการทำฮัจญ์ เขาก็เลยเรียกว่าตะมัตตุนะการทำฮัจญ์แบบสบายๆ รีแลกซ์นะครับ อันที่สามเนี่ยเรียกว่ากีรอนกีรอนเนี่ยแปลว่าควบก็คือควบฮัจญ์กับอุมเราะห์ไว้ ที่เดียวกันเลยแล้วก็ทำครั้งเดียว ไม่ได้แยกอุมเราะห์ก่อนแล้วก็ฮัจญ์ตามหลังเหมือนกับตะมัตตุเขาบอกว่ายุซันนุลินอินซานอันยัฟอะลาฮาญะมีอาฟีซินีนะมุคตะลิฟะก็มีสุนนะห์ให้เราคนเราเนี่ย ทำทุกชนิดนะแล้วก็ในปีที่ แตกต่างกันไปก็คือปีนี้ทำอย่างนี้ทีนึง ปีนี้ทำอย่างนี้อีกทีนึงแล้วก็ปีนี้ทำอย่างนี้อีกทีนึง วะฮาดัลฟัรอูฟินนัฟซิมินฮุชัยนะแต่ว่า ผู้แต่งเองเจ้าของหนังสือเองเนี่ยก็คือเชควะลิดบินรอชิดอัสซุไอดานเนี่ยก็บอกว่าแต่ว่า ประเด็นเนี่ย มันยัง ค้างคาใจฉันบางอย่างนะก็คือก็ไม่เคลียร์ทีเดียวนะเพราะว่า นุซุกบางอย่างเนี่ย มันประเสริฐกว่าอีกบางอย่าง ด้วยกับหลักฐานนะก็คือนักวิชาการเองเนี่ยเขายังมองว่าเรื่องของฮัจญ์ชนิดต่างๆเนี่ย คือไม่ใช่ เป็นสิ่งที่ทำอย่างนี้ทีนึงทำอย่างนี้ทีนึงทำอย่างนี้ทีแต่ว่าเขาจะเลือกว่าเราให้น้ำหนักกับวิธีการไหน คนที่เขาให้น้ำหนักกับฮัจญ์ตะมัตตุเขาก็ถือว่าตะมัตตุน่าจะประเสริฐกว่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำแต่ตะมัตตุนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ การอาบน้ำละหมาดวุสลุลอาฎออี ฟิลวุดุการล้างอวัยวะต่างๆในการทำน้ำละหมาด เพราะว่ามันมีซะบะตะมีหลักฐาน ยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอาบน้ำละหมาดทีละสองครั้งสองครั้งนะ แล้วก็มีหลักฐานว่า ทีละสองครั้งสองครั้งเนี่ยเขาบอกว่าไปเปิดในหะดีษของบุคอรีลำดับที่158นะ แล้วก็มีหลักฐานว่าอะไรครับ ละหมาดทำน้ำละหมาด อย่างละสามครั้งสามครั้งนะ หรือ บางที อวัยวะหนึ่งสามครั้งอีกอวัยวะหนึ่งสองครั้ง แล้วก็อะไรครับอันเนี้ยก็บอกว่า ฟยุซันนุอันนะฟะละฮาซิฮิลวุจูฮะฟีเอากาตินมุคตะลิฟะเพราะนั้นก็มีสุนนะให้เราทำรูปแบบต่างๆเนี่ยในเวลาที่แตกต่างกันไปวัลลอฮุอาลัม ก็คือสามารถที่จะทำได้นะครับอาบน้ำละหมาดครั้งเดียว ครั้งเดียวครั้งเดียวหรือสองครั้งสองครั้งสามครั้งสามครั้งมันก็มีตัวบทหลักฐานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงไหนจังหวะไหนที่เรารีบนะครับอย่างเช่นเวลามันจำกัดแล้วนะ เดี๋ยวกลัวไปแล้วจะขึ้นตามละหมาดเขาไม่ทันก็ อาจจะลดเหลือจาก3ครั้งเหลือแค่2ครั้งหรือจาก3ครั้งเหลือแค่ครั้งเดียว หรือสลับกันบ้างนะไม่ใช่ว่า ละหมาด อาบน้ำละหมาด3ครั้งตลอดชีวิตเลย มันจะทำให้ชีวิตไม่ได้รสชาตินะครับ ในขณะที่นักวิชาการบางคนก็บอกว่า อะไรครับ ถ้าสมบูรณ์แบบที่สุดเนี่ยก็คือ3ครั้งนะ แต่ว่าที่2ครั้ง2ครั้งหรือครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าอนุญาตนะครับ เพราะว่าส่วนมากของเชคบินบาสก็จะบอกว่าส่วนมากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย จะส่วนมากของท่านนบีเนี่ยจะ3ครั้งนะครับ ก็คืออวัยวะแต่ละอย่างเนี่ย3ครั้ง3ครั้งยกเว้นอะไรครับ ศีรษะนะ ซึ่งหมายรวมถึงใบหูทั้งสองข้างด้วยก็จะเช็ดแค่ครั้งเดียวนะครับ อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เราน่าที่จะ ครั้งบางครั้งบางคราวก็อะไรหรือว่าส่วนมากของเราก็อาจจะอะไรถ้าเราเคร่งครัดดีหรืออยากจะได้ผลบุญเยอะๆถ้าคิดว่าส่วนมากของท่านนบีเราก็ทำ3ครั้งแต่ว่าบางครั้งบางคราว หรือบางที อะไรครับน้ำมันน้อยนะหรือบางที สถานการณ์มันไม่อำนวย เราก็ต้องรู้จักกาลเทศะอย่างเช่นเวลามีงานกันที่ไหนเนี่ยบางทีมุสลิมเราจัดงานที่อะไร นะ ไอ้กีฬาเขาเรียกอะไร ไอ้ อะไรสถานกีฬาแห่งชาติ สนามมงกุฎราชมังคลาไสยเนี่ยเราไปจัดงานกัน แล้วเราก็ ทำที่พิเศษสำหรับอาบน้ำละหมาดแต่ว่ามันมีจำกัดอ่ะ คนไปเป็นพันเลยเงี้ยนะแต่ว่าที่ทำน้ำละหมาดมันมีจำกัด ไอ้คนที่ไม่เข้าใจก็ไปประดิษฐ์ประดอยไอ้ข้างแถวข้างหลังก็ต่อแถวยาวบืดเลย20คนไอ้นี่ก็ประดิษฐ์ประดอย ทำน้ำละหมาด3 ครั้ง3 ครั้งอันนี้ถือว่าคนคนนั้นไม่เข้าใจเลยนะครับ ถ้าเราเห็นแถวยาวบืดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่กาลเทศะละมันไม่รู้จักกาลเทศะแล้วที่จะ ทำแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวไปเลยนะ เพราะว่าตรงเนี้ยนะ คนมันเขาต่อแถวรอเราอยู่นะก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักกาลเทศะด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้อันนี้ไว้นะ หรือบางทีน้ำไม่มีเงี้ยต้องซื้อน้ำกินมาทำน้ำละหมาดอย่างเงี้ย ก็ ประหยัดหน่อยก็ทำแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวนะ แล้วกลับไปบ้านเราค่อยทำ3 ครั้งนะเพราะว่าน้ำก๊อกเราไม่ต้องซื้อนะ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับ ซิฟะตุศอลาติลวิตรีวิธีการละหมาดวิตรนะครับ ซึ่งยุซันนุอันตุฟอะลาฟิอะลาญะมีอิวุจูฮิฮามีสุนนะให้เราทำทุกรูปแบบของวิธีการละหมาดวิตรเลย วะฮิยะมะรูฟะตุนฟีกุตุบิลฟุกอฮะซึ่งเป็นที่รู้กันดีในตำรับตำราของบรรดาฟุกอฮะ วัลฟุรูอุกะซีเราะตุนจิดดะและก็มี การแตกประเด็นเยอะแยะมากเลยในเรื่องนี้ วะฟีมามาดอคิฟายะ และที่แล้วมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพียงพอแล้วนะอินชาอัลลอฮ์ก็คือจากตัวอย่างต่างๆเนี่ยเขาบอกเพียงพอแล้ว ฟะมุฮาดิลกอยดะติฟามันจาลียันซาฟะ ยะฮิลลุนะ กะซีรันมินัลคิลาฟาติลฟิกฮียะเขาบอกว่าการที่เราเข้าใจกฎเกณฑ์ข้อนี้อย่างกระจ่างแจ้งจะช่วยแก้ปัญหาอะไรครับการเห็นต่างการขัดแย้งทางฟิกมากมายที่ บรรดาฟุกฮะเขา จุด อะไรครับจุดชนวนหรือ จะก่อวอร์ดในเรื่องนี้นะ ด้วยกับสาเหตุของความหลากหลายที่มันมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปหลากหลายกันไปนี่แหละนะ ก็เลยทำให้คนที่ไม่เข้าใจนั้นบางทีก็หาเรื่องมาทะเลาะกันนะเปิดประเด็นมาทะเลาะกัน วัลลอฮุลมุวัฟฟิกนะ และวัลลอฮุอัลมุวัฟฟิกุวัลฮาดีอิลาสวาอิสซะบีลวะฮุวะอาลาวะอาลัมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่เป็นคนที่มุวัฟฟิกนะที่จะดลใจให้เรานั้นได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ และทรงประทานความสำเร็จให้แก่เราและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะชี้นำสู่หนทางที่เที่ยงตรง วะฮุวะอาลาวะอาลัมและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสูงส่งและก็ทรงรอบรู้นะทรงรู้สูงที่สุดและก็รู้ที่สุดนะ ทีนี้ เรื่องของละหมาดวิเตรเนี่ยเราอาจจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะเพราะว่าเวลาอันนี้จบแล้วนะเวลามันเหลือก็ขออธิบายเพิ่มเติมก็แล้วกันว่า เขาบอกว่า วิละหมาดวิเตรมีหลายหลายรูปแบบแต่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดเขาเพียงแค่ว่า คุณอยากรู้คุณก็ไปเปิดตำราเองก็แล้วกันนะแล้ว ก็สลับกันทำอันนี้ทีนึงอันนี้ทีนึง เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าวิเตรเนี่ยมีกี่รูปแบบบ้างนะเอาเฉพาะรูปแบบก็แล้วกันนะส่วนหลักฐาน คงไม่ยกนะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะ รูปแบบที่หนึ่งก็คืออะไรครับละหมาดวิเตร3 รอกอัตรวดเลยทีเดียวเลยนะครับ ตะชาฮุดครั้งเดียวเลยนะครับ มีตะชาฮุดครั้งเดียวนะครับไม่เหมือนละหมาดมักริบนะครับละหมาดมักริบเนี่ยมีตะชาฮุด2ครั้ง อันนี้ก็คืออะไรครับละหมาดรวดเดียว3 รอกอัตเลยโดยตะชาฮุดครั้งเดียวอันนี้คือวิธีการที่หนึ่ง วิธีการที่สองก็คือ ให้อะไรครับสลาม หลังจากรอกอัตที่สองแล้ว ก็คือละหมาด2 รอกอัตก่อนนะครับ ที่นักวิชาการเขาเรียกว่าซอลาตุชชาฟะนะ ชัฟแปลว่าสองนะครับ ตรงข้ามกับวิตวิตแปลว่าขี้นะ ก็คือวิธีที่สองเนี่ยก็คือละหมาดไป2 รอกอัตก่อนแล้วก็ให้สลามนะครับ แล้วก็อะไรครับ ละหมาดอีก1 รอกอัตแล้วก็เป็นวิเตรนะแล้วก็ให้สลาม ก็เป็น3 รอกอัตเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้สองวิธีการเนี่ยนะเป็นสองวิธีการที่พวกเราคงจะคุ้นกันอยู่นะครับ เพราะว่า เรา คงจะเคยละหมาดตามหลังอิหม่ามแล้วก็ได้เห็นแบบนี้ทั้งสองรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนมากของบ้านเรานะครับหรือแม้กระทั่งส่วนมากของซาอุดีเองก็จะ ทำวิธีการที่สองนะก็คือละหมาด อย่างเช่นในเดือนในละหมาดตะรอแวะเนี่ยนะครับ ก็จะละหมาด2 รอกอัต แล้วก็ให้สลามแล้วก็หลังจากนั้นก็วิเตรอีก1 รอกอัตแต่บางวันเขาก็จะละหมาด3รวดเลยเหมือนกันเพื่อที่จะให้รู้ว่า มีสุนนะห์อีกนี้อีกอย่างนึงแต่โดยมากก็คือ2แล้วก็1นะครับ ส่วนวิธีที่3ของวิเตรก็คือ ละหมาด5 รอกอัตหรือละหมาด7 รอกอัต ถ้า ละหมาด5วิเตร5รอกาตหรือละหมาดวิเตร7รอกาตเนี่ย ให้รวดเลยนะครับ เหมือนกับวิธีการแรกนะครับ แล้วก็ตะชาฮุดรอกาตสุดท้ายเลยแล้วก็ให้สลามนี่ก็คือตะชาฮุดครั้งเดียว อันนี้คืออะไรครับถ้าเราจะละหมาด5หรือเราจะละหมาด7ครับ ส่วนถ้าเราจะละหมาด9รอกาตนะ ก็ให้ละหมาด8รอกาตรวดเลยนะ แล้วก็ยังไม่สลามนะครับ นั่งตะชาฮุด ครั้งแรกในรอกาตที่8แล้วหลังจากนั้นยืนขึ้น แล้วก็อะไรครับ รอกาตที่8เนี่ยนั่งตะชาฮุดแล้วก็ไม่อะไรครับไม่สลามนะครับพอตะชาฮุดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ขึ้นยืนสู่รอกาตที่9แล้วก็พอรอกาตที่9เนี่ยก็ จบแล้วเนี่ยก็นั่งตะชาฮุดแล้วก็ค่อยให้สลามนะ อันนี้กรณีของ9รอกาตนะครับ แต่ถ้าละหมาด11รอกาตล่ะนะครับ ถ้า11รอกาตเนี่ยเขาบอกว่าให้สลามทุก2รอกาต แล้วก็ค่อยไปวิเตสตอนรอกาตสุดท้าย แบบนี้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือหลากหลายรูปแบบของละหมาดวิเตสที่สามารถที่จะ กระทำได้นะ เพราะนั้นวันนี้เราก็จบแค่นี้นะครับถือว่าเป็น ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วแล้วก็เติมเต็ม เรื่องของตอนที่แล้วก็แค่นี้ก็แล้วกันครับ